ผมขอโทษนะครับ ผมอยากอยู่ตรงนั้นแต่ผมก็ทำไม่ได้ กลับต้องให้คุณชวินไปทำแทน
เซนส์นายแม่นจริงๆ ต่อไปเวลาฉันจะทำอะไรหรืออยากได้ความมั่นใจ ฉันเช็คกับเซนส์นายดีกว่า
ไม่ตลก
ฉันเครียดมามากพอแล้วนะ เฉียดความเป็นความตายมาเลยด้วย ขอตลกบ้างเถอะ
โอ้ยคุณเจ็บ
นี่ถ้าเป็นนายทะเลนะไม่ต้องบอกไม่ต้องฉีกแก้มให้ยิ้มเขาก็จะยิ้มให้ฉันก่อนเสมอเพราะฉันเคยบอกว่าฉันชอบรอยยิ้มของนายทะเลให้เขายิ้มบ่อยๆ
ผมจำได้ คิดถึงในทะเลมากเลยเหรอ
ในเวลาแบบนี้ คิดถึงมาก เอากลับมาได้ไหม
แบบนี้ได้ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ก็ตอนนี้ในเวลาแบบนี้ผมไม่ถนัดยิ้มนี่
แล้วในเวลาแบบนี้ถนัดแบบไหน
จูบ
ทะลึ่ง
ไม่ได้ทะลึ่งจริงจัง
ไม่คุยด้วยละ เอ้า นี่ไงก็ยิ้มแบบในทะเลได้นี่
ผมตัดสินใจแล้วนะ
ตัดสินใจ อะไรคะ
ผมจะไม่ปล่อยให้คุณสู้เพื่อผมอยู่ฝ่ายเดียวแล้ว เราจะสู้ไปด้วยกัน ผมจะไม่ปล่อยให้พวกมันไล่ต้อนผม มันถึงเวลาของผมบ้าง
เพราะว่าท้องทะเลและโชคชะตา ที่ได้พัดเธอมาให้กับฉัน ทุกทุก
บัคกะบูอินเตอร์